โดยกราบสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้สาวแหลมน้อยกลับมาพี่แลพี่น้อง อยู่เฮือนแม่จ้อยกับน้องลาตีพี่น้องเอ้ย มาแต่เช้านี่พุ่นแหละ แล้วกับบัดนี้น้องลาตีก็ เพิ่นมีแนวมาเซอร์ไพรส์แม่จ้อยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิแม่นหยังคือกันพี่น้องเอ้ยหาไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่ก็มากับน้องลาตีกับบ่าวพามี ทางบ่าวพามีเพิ่น แล้วเวียกเพิ่นบางส่วนแล้วเพิ่นก็ ไปซ้อมเพลงมื้อนี้พี่น้องอยู่เซโนเพิ่นมีงานห้องเพลง วันที่แปดพี่น้อง มื้ออื่น เพิ่นก็ไปซ้อมไว้ซะก่อนจักหน่อยเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องประมาณบ่ายโมงเพิ่นซ้อมเพลงแล้ว เพิ่นก็กลับมาพี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้น้องราตรีกับสาวแหลมน้อย ถ่าอยู่พี่เพิ่นว่า บ่าวพามีเพิ่นก็พาแม่จ้อยกับน้องไอด้าไปตลาดแต่เช้านี้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นก็ยังมีเวียกอยู่นี่อยู่ก็ยังสิกลับมาอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเวียกทางนั้นเพิ่นแล้วเพิ่นก็หลายเวียกเนาะบ่าวพามีก็ได้ จักหน่อยบ่เฮิงเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ย น้องลาตีก็ถ่าอยู่นี่กับสาวเล็มน้อยน้องลาตีก็ กับสาวเล็มน้อยก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วเลยพี่น้องเอ้ยมามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าน้องลาตีเพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์แม่จอย ว่าสิได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้ อ่าตัวพี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้กับแม่จอยเพิ่นกระทางมาทางนี้พี่น้อง บ่อนสิเอาไว้ เวลาเพิ่นเอาบล็อกเอาหยังมาส่งหั่นล่ะพี่น้องกระทางไว้แถวมื้อนี้พี่น้องแถวข้างเฮือนเบื้องทางนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ เราก็กำลังทางอยู่ ในสาเล็มน้อยก็สิทางซอยละ มาทางไว้ทางข้างวัดวัดเพิ่นเอารถรถอันดินบล็อกอันนั้นอันนี้มาส่งพอได้ไว้ข้างนี้พี่น้อง ข้างหนึ่งก็ไว้ไม้ไว้ตอกข้างนั้นมันก็หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เรากำลังพัน ป้าตะ <laughs>
สบายดีลูก
โดยสบายดี
ผ้าแม่ไม้
ผ้าเมทำเพผ้าไม่มาอยู่นะ
โอ้ยสิบบาทยังบ่ขาดอยู่โอ้ยผ้าแม่ไม้นี่
เพิ่นสีทางไว้พี่น้องลังเถื่อดินบล็อกมาพอได้เอาไว้ทางนี้พี่น้องเลย แถวมื้อนี้แหละพี่น้องไว้ข้างเฮือนแล้วนี่แหละพี่น้องเลย สิพากันทางก่อนพี่น้อง พอได้รถถอยหลังเข้ามา เอาอันนั้นอันนี้มาส่งพี่น้องเลย ไปพี่น้องแสลมก็สิไปทางซอยแล้วก่อนบัดนี้ ทางคนละบอนคนละโซนป้า รถเหยียบแก้วแตกแล้วนี่ไม่จ่อยนี่ ย่านว่ามันแตกแต่หึงแล้วนี่เนาะ
แก้วเอ็ม
ป้าตัวเด่น
แก้วเอ็มร้อย
เก็บเอ็มร้อยได้เลยหาเนี่ยมาเก็บแล้วนี่
เออด้วยเอาตัวนี้ออกก่อน
ยับกล้องไปก่อน จะให้เราเอากันมาเก็บใส่
ไปก้านเมื่อคืนนี่บ่เขียด
โย่
อ้อมกินตอนเที่ยง
ทีแรกแม่ที่ลองก้านดูอีกเทื่อมันได้
แซ่บได้ออมเขียดมื้อนี้
อาหารธรรมชาติ
ไม่จ้อยออมเขียดสุกินมื้อนี้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยอาหารธรรมชาติ เพิ่นหาเขียดได้เมื่อคืนนี้ มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาหน่อไม้ว่าคันสิได้ แกงกินเที่ยงพี่น้องเอ้ยแซ่บกินหลายคน
โย ใจค่ะ
เที่ยวกะลิ้นอยู่กับเอื้อยผู้
ดีแต่หู้
คันมีหมู่นะอยู่เพิ่นอยู่อยู่
ไปจุ่มผ้าห่มหายใจบ่ขาดแล้ว
<laughs>
นี่กับผู้ไทยเนาะ
โอ้ยลูกเอ้ย ยังหนาวอยู่ ยุงก็มีกลางมุ้งก็ได้ลมมันปุ่น
ไข่เนาะ
โย
โอ้ขาตั้งกล้อง สิล่มละ
ตัวไฟตัวมันแล้วเนาะ
ใช่แต่ว่าน้องไอด้าเพิ่นนั่นเนาะ
ตุ้มหัวไฟหัวมันแล้วยุงมาก็ได้
น้องไอด้าก็ลงมานอนนำอยู่บ่หรือว่า
มาไหนลงมานอนนำกันเบิดเลย
เผาไหม้เราเนาะ
อืม อืม
ไปแดง
ไม่เสียไม่มันหลาย
อืม
ตามไปค่ะ
อ้าเจ้าของ <laughs> อ่ะ
ป้ากันป้าก็คือสีขาวค่ะเนาะ
เขาเจนเลยเบิดแขน
เอาจนลอยเบิดแขนค่ะ <laughs> ทางให้มันแปลนนี่ทางนี้เนาะ
ผ้า ผ้าไม่ห้างใหม่ๆแบบนี้แล้วลูก เมื่อยแต่พ้นพ้นแล้วมันโบดถึงคมมัน
<laughs>
นะ
ค่ะ
พันจนปากแหว่งมึงดู
มาเด้อมาเด้อมามามาพวง ผ่านใกล้กันนี่พอได้มุว่าวกันนี่
ตัดเนาะ
ลกตัวนี้ก่อน
แล้ว
<laughs> ทางไว้พอได้รถเอามาอันนั้นอันนี้มาส่งเนาะ
แม่นมันก็จังแป้นบัดนี้
ทางเฮือนล่าพี่น้องเลย
ทางพุ่นกาพี่น้องดินผู้อื่นเนาะเพิ่นบ่ได้มาอยู่
เอาบ่ได้มาทาง
แม่น ทางแม่เพิ่นนี่บ่ใส่หมวกใส่หยังเลย
บ่มีหมวก หาบ่เห็น
หาหมวกบ่เห็น
ตัดไกลกันแล้วจังมีหมู่เว้า
เนาะ ทางอื่นแล้วบ่แล้วยังข้างนี้ยังแต่ในนี้นั่น
อืม
อันว่าผ้าเข่ากับใครเนาะลูกเนาะ
โดย
เดี๋ยว พัดอดพัดนั่นแล้วค่ะแต่กกมันบ่ใหญ่ทางนี้
ตัดพอแปลน
กกบ่ใหญ่ปานใด
อืม
อืม
จังหน่อยจะไปค้นใหม่ เอาเมื่อจะไปค้นอีก
ใครแต่ลูกเพิ่นบ่สอมื้อนี้เพิ่นมีเอื้อยหลิ้นนำ <laughs> วันเสาร์พี่น้องเอ้ยเพิ่นพักแล้วก็เลยให้เอื้อยเอา
จังซั่นเอ้ย
หลิ้นอยู่เทิง
ไอ้ด้าเพิ่นอยู่นำกันผม
เพิ่นลำให้ฟังตลอดแหล้ว
มันสั่นก็ออกมาน้ำแล้วนี่
โดย
ก็เห็นเรียกอยู่เฮือนเพิ่นก็ออกไปน้ำแล้วแข่งแดดก็แข่งน้ำเลย
โตต้นนี้เอาไว้เด้อต้นนี้ก็คูณ
ก็คูณ
เอาไว้ให้เฮ็ดโฮม
เห็นบ่มที่มันคูณเนาะ
เวลาแดดเนาะพอมีห่ม
ก็เอาออกเลย
บัดยามสงกรานต์ดอกคูณ
เออมันใกล้เฮือน
บาน
โอ้ยน้องแพรวหัวคักแท้
เด้อเด้อ
จังว่าจื้นแท้เนาะนะ
ว่าดีใจพี่น้องเอ้ยมีมีเอื้อยหลิ้นนำ
ได้แบบนี้คู่มือใครนะบ่ มื้ออื่นนี่ได้อยู่ มื้อฮื้อเด้อเออเพิ่นสิเหงา เอื้อยไปโรงเรียน
เอื้อนเอื้อยไปโรงเรียนแล้ว มื้อนี้เอื้อยด้าเพิ่นอยู่ มันก็ม่วนเลย โอ้ยน้องทางป่า ทางก็ใกล้สิแล้วพี่น้องยังจุ่มเนาะเพิ่นสิพ่นผ้าอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ฝนพา
ทางซอยกันมาตั้งแต่พูดเลยพี่น้องยาวมาพี่
ผ้าบ่อยากเข้าเพิ่นว่า
ยาวไปทางพี่ อืมต้องคือได้ยินข่าวว่ามีข่าวดีบ่
แม่นมื้อนี้อันมีข่าวดีได้มื้อนี้
<laughs>
ข้าว
<laughs> โดยเนาะเพิ่นก็นั่งพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปพ่นผ้าบ่บัดนี้
โดย
อืมผ้าบ่เข้า
ผ้าก็บ่อยากเข้า
<laughs> โดยมื้อนี้เข้ามากับพี่น้องเนาะมีข่าวดีสิมาแจ้งแม่เพิ่นได้มื้อนี้นะ
ฮู้อยู่บ่ข่าวดีนะ
เรื่องอี
โดย
เรื่องอีสักเนาะบาดนี้
ฮู้อยู่บ่เลย
ว้าย
เออ
บ่แม่นลักฟังแล้วบ่จ๊ะแม่นี่
<laughs>
พังน้ำไผ
<laughs> โดย
วันนี้การน้องราตรีเพิ่นก็มีข่าวดีมาแจ้งแม่จ้อยพี่น้องเอ้ย
โดย
กะ สาวเล็มน้อยก็พอดีกำลังพากันทางหญ้าอยู่กับ แม่จ้อยแล้วพอดีน้องราตรีว่ามีข่าวดีมาแจ้งกะทาพังน้ำกันพี่น้องสาวเล็มน้อยก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ว่าได้เนาะน้องราตรีมีข่าวดีมาแจ้งเนาะ
โอ้
โดย โดยก็มีข่าวดีมาแจ้งเพิ่นก็ผู้อันอ้ายใจดีเพิ่นสมทบบล็อก
โดย
เพิ่นก็ช่วยบล็อกแม่จ่อยห้าร้อยก้อนสั่งมา
เออ
โดย
แล้วแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันมาส่ง
จักหน่อยบ่หรือมื้อนี้บ่
โดยจักหน่อยมื้อนี้แหละเพิ่นว่า
โดย
ก็เลยมาแจ้งแม่ก่อนหั้นนะโดยก็มีแต่ให้แม่จ่อยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเด้อ
โดย โดย สาธุขอขอบบุญขอบคุณเด้ออ้ายใจดี ที่มาช่วยแม่จอยกับหลานน้อย ขอให้บุญค้ำนำสู้อ้ายใจดีเด้อไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของ ขี่รถไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อสาธุขอ
สาธุ
อยู่เป็นห่มโพ้ห่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆเด้อ
สาธุเด อ
โดย
สาธุ
สา ธุ สาธุแม่จ้อยและดีใจหลายเด้อพี่น้อง
โอ้ยดีใจแฮงเนาะแม่เพิ่นก็
โดยดีใจแล้วเนาะบ่เคยได้เนาะ
โดยบัดได้ผัดได้มาบาดเดียวเนาะ
โดยพอสิได้มีเฮือนให้หลานอยู่
โดยดีใจนะแม่จ้อยสเล็มน้อยกับพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮาก็นับมือเฒ่านับมือแก่หั้นนะคันบ่มีเฮือนโดย
ลานมันกำลัง ขึ้นกำลังใหญ่พี่น้อง
โดย
คันบ่มีเฮือนอยู่ผัด
เอ้ยลานเนาะก็ได้
เฮาก็คิดค่อยคิดเงี่ยงเนาะ
โดย
บ่มีบ่อนเพิงพาอาศัยสมมุติว่า
แม่นแม่น
บัดลูกใหญ่เป็นแสเป็นสาวก็ไคเนาะ พอได้มีเฮือนให้ลูกอยู่สามลูกกุ้มตนเองว่าสันสาลูกหาเงินหาคำเองเป็นแม่ก็เหมือนห่วงเลยลูก
โดย
แม่น
โดย
โดย
เพราะว่า
ตอนนี้ยังเป็นห่วงอยู่นี่
หลานก็เป็นผู้หญิงเนาะแม่เนาะ
โน่ย
โดย
โดย
เพิ่นก็ยังน้อยอยู่เดี๋ยวนี้กับพี่น้องยังบ่ทันหาอยู่หากินกับพัดกุ้มตัวเองพี่น้องเอ้ย
เป็นห่วงแล้วเนาะ โดยอยู่ตูบอยู่ผามเนาะ
เพิ่นว่าผู้หญิงซ้ำสองคนพี่น้องเอ้ย
เออ โดย
ก็มีเพิ่นซอยเข้ามาก็มีแต่ดีใจนำเด้อแม่เด้อ
โดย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 
โดยก็ขอให้สำเร็จเนาะ
โดยส
โดยขอให้สำเร็
โดย
าธุเด้
จขอให้
สาธุเนาะ
อ
ได้บ่อนอยู่บ่อนเช่าละบัดนี้
โดย
จักหน่อยเพิ่นก็มาส่งแหล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่น
สาธุ สาจักหน่อยเพิ่นมาส่ง
กำลังมาแม่เพิ่นก็เลยมาทางอันนี้เนาะ
โดยทาง
โดย
บอนไว้นี่แหละนี่
อืม
บางเทื่อมีว่า
แม่ที่ โดย
พอดีเนาะพอดีทางพอพอดี มาแจ้งข่าวดี
โดยโดย
พอดีแต่ละมือทางทางพุ่นพี่น้องมื้อนี้ว่า
โดยมื้อนี้มาทางทางนี้
มาทางทางนี้พี่น้องเอ้ย
คำเพิ่นว่าสิเอาบล็อกมาลงเบื้องนี้สั้นแม่ไปพ้นผ้าก่อนลูกโดยโดย
โดยโดยไปพ่นผ้าก่อน
โดยโดย
ผ้ากระบอกเข่าหั่นนะ
เนาะพี่น้อง โดย
โดย ป่าต่อกับพี่น้องวันนี้ แม่จ้อยไปพ่นผ้ามาใหม่ อ้าวางนี่คันมีแต่หมักกีหี
ใช่แน่กว่าเก่าบ่
ให้กว่าเก่าอยู่ได้พันปอกปอกเขาอยู่ เอาระวังแต่ยันถือก้อนหินนี่แหละนี่
โดย ทางเฮียนใหม่ให้
น้ำแต่มือนั้นยังยักปักอยู่ในมือเฮาบ่ทันออก
เด้นี่ ยังอยู่ให้มันเศร้าเจ็บจากสิบงออก เอ้ย
วาย
โอ้ยตายน้ำอีกแล้ว
ออกจุ่มนี้แล้วก็แล้วแล้วนี่
อืม วัดตัวนี้
โอ้เสียงรถเนาะ ใกล้กันทางอยู่
วิ่งมากมากแล้วตาเพิ่นเขามา
ต้องเขามาพี่วัตารถนะ กลางคืนเขาก็มาจอดนอนอยู่แถวนี้นะ แถวทางนี่ได้
โอ้ยบางเทื่อนี่มาฮอดปิ๊
ตั้งแต่พุ่นเลยเนาะ
แม่น มันยาวได้คำมันหลายมาพร้อมกันค่ะ นอนนอนฮอดอยู่แล้ว
คือว่ารถเขามาลงเครื่องในตลาดโลกนี่บ่ แต่ก็มีเนาะ แต่เขาบ่มีบ่จอดเขาก็มาจอดไว้พี่แต่ว่า
รถนี่สงสัยมาแต่เวียดนาม
มาเสวียดแล้วยันมาส่งเครื่องแถวตลาดโลกนี่จ้ะ
จำได้ยินแต่ เว่าภาษาเวียดอยู่
แต่คนเวียดบ่
เลย
เฮาอะบ่ดื้อ
ก้อนอิฐ อิฐบล็อกซอยกันพี่น้องเบิ่งกว่ากดเก็บก้อน
โดนๆมาเทื่อ
<laughs> เก็บก้อนอิฐบล็อกเขาว่านะ <laughs> ก้อนดินจี้
ว่าบ่ถึง
<laughs> โอ้น้องไอด้าเพิ่นก็มาเก็บซอย
ไอ้ด้าก็อยากซอยแม่
นั่น
ด้าหั่น
น้องห้องด้า
โอ้
โอ้
เก็บเก็บเก็บอีหล่ะเก็บ
น้องตื่นเสียงเอื้อยละบาดนี่ลูก
ทางก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ย
เรื่องเรื่องกันเลย
เอ้ย
ยังแต่ขอบคลองเบื้องภาคนั่น ดิน
อืมเก็บหมด
ต่อกันไป
แป้นแล้วอันนี้ ย่านรถมาเหยียบนี่แน่เลย ก่อนหน่อยคำเนาะ
โดย รถนักมาเหยียบกระแตกนี่
เก็บกองไว้แล้วนี่ค่ะแน่นี่ ไปหันละย่างไปหันไปนี่เฮาทางก็สบายบัดนี้
แม่นใช่อยู่ สมมุติรถกับเขาแนมเห็นบาดนี้
ทางกันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย บ่อนสิให้รถเข้ามาเวลาเพิ่นมาส่งอันนั้นอันนี้ เก็บออกทางออกแล้วก็ ก้อนกองดินจี้เก่าลาวก็งัดเก็บออกพี่น้องเอ้ย โอ้แม่จอยแล้วกำลังงัดออกพอได้รถถอยเข้ามามันก็สบายพี่น้องบัดนี้ โอ้พังอยู่ขี้ดินก็ปักหลายพี่น้อง
โดย
<laughs> เก็บขึ้นไว้เนาะแม่จอยเนาะ
โดย
เอาไปห้องเตาถ่านก็ได้ได้เห็นเพิ่นเอาไปเฮ็ด คือได้ยินว่าแม่จอยแล้วก็สิเผาถ่านไว้ดังพี่น้องไปเลย
เฮ้ย
พอได้ดังในเฮือนเล่าพี่น้องเอ้ย
ยามฝนตกฝนลิ้นนี่อึดไปได้แนวดังได้
นี่นั่นเลย ต้นคูนนี่พี่น้องจงไว้พี่น้อง ไว้เห็ดโฮมเห็ดเงา ไว้เอเฮือนเอซานพี่น้องเอ้ยก็งาม แล้วเลยพี่น้องทางในบ่อนโนนอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย กลับยับมาทางหลังพี่ แล้วไปหัน พอได้หลดตาเข้ามานี่พี่น้องเอ้ย เอาเครื่องเอาของเข้ามาก็สบายบัดนี้พี่น้องเอ้ย ที่ได้ขอจบคลิปก่อนบ่เศร้าเมื่อยบ่
เด้ยังน้อยหนึงนี่
โดย
จะน้อยแล้ว
แม่จอยเพิ่นว่าอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิพักผ่อนมันแดดที่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าฮอดบ่ได้ใส่ฮอดกรุ๊ปแม่จอยบ่ได้ใส่ฮอดหมวกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเลยเราก็ได้ ไปพี่น้อง จะเล็บน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ โดยพี่น้องพากันทางป่าทางข้างเบื้องนี้พอได้ลดลาเข้าสะดวกสบายเนาะแล้วก็ เก็บก้อนดินจี้ กองยับออกไว้บ่ให้มันตันทางเนาะพี่น้องแล้วก็ ว่าชี ถ้า อันรถมาส่งบล็อกน้องราตรีเพิ่นมาแจ้งข่าวดีแม่จ่อยเลยหากเพิ่นบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นบ่ทันมาเพิ่นย่านค่ำจักหน่อยเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นจังสิมาพี่น้องเอ้ยย่านเพิ่นคายังไปส่งหลายบ่อนพี่น้อง ก็เลยว่าพากันทางอันนี้ให้มันแล้วแล้วเลยพี่น้องบัดนี้แล้วก็สาเลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านพอ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่เนาะเป็นกำลังใจให้สาวเล็มน้อยในเด้อพี่น้อง มากับลูกคือเก่าพี่น้องเลย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อสำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยขอ